สำหรับแหนมชีสพ่นไฟนะครับ
น่ากินมากครับและทำง่ายจริงๆนะฮะวันก่อนนะฮะผมไปเจอเมนูแหนมพันชีสพ่นไฟในช่องเชฟปิงมาน่ากินมากนะฮะวิธีการทำก็ง่ายมากๆนะครับไอ้ปั้นไปทำมา
โอ้ง่ายอย่างนี้เลย
ง่ายมากครับ
ไป เริ่มต้นที่ตัวชีสต้นเรื่องของเราก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับใส่นมลงไปอันนี้ใช้วิชากะนะครับตามด้วยโคชูจังนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเวฟสักหนึ่งนาที ต่อไปนะครับเราก็จะมาจัดสำรับกันนะครับก็จะมีแอปเปิลแตงกวาพริกหวานแล้วก็แครอทและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับแหนมแท่งจิ๋วดอนเมืองเนื้อแหนมเน้นๆเลยนะฮะอร่อยมากเปรี้ยวกำลังดีตัวนี้มีขายในเซเว่น นี่ บึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแหนมชีสพ่นไฟนะครับน่ากินไหมครับ
น่ากินมากครับและทำง่ายจริงๆนะฮะอย่างที่ผมบอกเลยใช่ไหมครับ
ครับเพราะคุณไม่ได้ทำเองครับ
ใช่ครับผม
แต่ก็ง่ายจริงๆขั้นตอนการทำนี่ทุกคนอยู่ห้องอยู่หออะไรทำได้หมดนะง่ายจริงๆเอาแหนมกันเลยยังไม่ต้องจิ้มเลยเลยนะตัวนี้เปรี้ยวนัวกำลังดี
ลองกินที่แหนมก่อนไหม คือกินเปล่าๆมันก็แฟบมันก็หอมอยู่แล้วอะ
อืมอ่ะดิบชีสเลยชีสสูตรพิเศษนะฮะมันจะมีความนัวๆหอมๆอ่ะเหมือนมีความนัวไปตัดเปรี้ยวอ่ะ
ดีไหม คือ คือเชฟปิงคิดได้ไงครับมันลงตัวเลยนะ
อืม
ลองกับพริกหวานนะฮะอันนี้คือเป็นฟิวชั่นที่เข้ากันมากนะฮะคือปกติเรากินแหนมแต่กับพริกขี้หนูพริกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้กินกับพริกหวานแล้วมันเข้ากันนะมีความหอมยิ่งกินกับชีสด้วยยิ่งเข้ากันเลย ผมเห็นเชฟปิงกินอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่ากินมากเขาบอกว่าเข้ากันไปแล้ว
กับแอปเปิลก็เข้ากันมากนะครับมันจะมีความหวานของแอปเปิลมาตัดแล้วยิ่งกินกับแอปเปิลชีสแล้วก็แหนมเนี่ยทำให้มันมีเปรี้ยวนัวหวานครบทุกรสเลย
คือ feel มันเหมือนถ้าเป็น cheese board อะมันจะกินกับ Parma ham ใช่ป่ะแต่ผมว่าแหนมแบบเราอะสู้ได้เลย
อืม อืม ต่อไปเป็นแครอทนะฮะ
ที่จริงแค่แหนมกับชีสอย่างเดียวอะก็คือนัวสุดๆนะคือมันเป็นสุดยอดของอาหารที่แบบรวมความนัวความมันไปหมดเลยอะฮะแต่กินคู่กับแครอทผมว่าเข้ากันมากเพราะแครอทอะมีความกรอบแล้วก็ได้เพิ่มสารอาหารเข้าไปด้วยนะ
เอาชีสมาเพิ่มนะครับนี่ทำง่ายแป๊บเดียวแตงกวากินกับแตงกวานะเพิ่มความกรอบความฉ่ำเข้าไปอีกนะเพราะว่าตัวชีสของเรามันจะมีรสชาติความเค็มความเผ็ดอ่อนๆจากโคจูจังอยู่แล้วนะครับแล้วก็นัวๆของนมนะพอมีแตงกวาที่เป็นผัก fresh ๆอย่างเงี้ยมันก็จะได้รสชาติที่สดชื่นอีกแบบหนึ่งสำหรับผมพริกพริกหวานกับแอปเปิลคือจะได้ feel คนละแบบกันดีคนละแบบแต่จะอร่อยกว่าแตงกวากับแครอทแต่แตงกวาแครอทก็โอเคก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคืออร่อยไม่แพ้การไปกิน cheese board เลยคือตัวแหนมอ่ะมันก็เป็นเหมือนไส้กรอกดีๆอ่ะนัวๆแล้วมากินกับผักพวกเนี้ยแล้วก็มากินกับชีสเป็นการฟิวชั่นแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแต่อร่อย